สวัสดีค่ะทุกคน เช้านี้โรซ่าก็ไปตลาดมานะคะ เราไปซื้อผลไม้มาจ้ะ ผลไม้ของเราก็ได้มาหลายอย่าง ประมาณ 3-4 อย่างนะคะทุกคน ในคำว่าหลายอย่างมันก็จะมีแตกต่างกันนะคะ นี่ก็จะเป็นองุ่นไร้เม็ดสีแดง ส่วนอันนี้ก็จะเป็นองุ่นไร้เม็ดสีขาวนะคะ แล้วก็ลูกโตๆ อันนี้ก็จะราคาสูงหน่อย แต่ก็ไม่ว่ากันเนาะ ก็ดูจากลูกของเขาก็น่ากินไหมคะ ลูกของเขาก็โต มันสะดวกตรงที่มันไร้เม็ดนี่แหละค่ะ แล้วมันก็จะได้ทานอร่อยเนาะ นี่ก็จะเป็นชนิดที่เป็นสีแดง แต่ว่าก็ไม่หวานมาก ก็สำหรับเราที่เป็นผู้สูงอายุแล้วก็เป็นเบาหวาน ก็ทานแบบนี้ก็โอเคค่ะ ไม่ต้องหวานมาก แต่ส่วนอันนี้ก็จะหวานมากนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นทานลูกสองลูกก็คงจะโอเคอะ และต่อมาที่เราจะให้ชม นี่คือแอปเปิลนะคะ เราจะเรียกเขาว่าอะไรดี เขามีชื่ออยู่นะ แต่เราจำชื่อไม่ได้ แต่สิ่งที่แปลกก็คือ ข้างในเขาจะไม่เป็นสีขาวนะคะทุกคน ข้างในเขาจะเป็นสีแดงค่ะ เดี๋ยวเราจะผ่าให้ดูนะคะ นี่ค่ะทุกคน ข้างในเขาเป็นสีแดงแบบนี้เลยจ้า เห็นไหม สีแดงน่ากินไหมคะ รสชาติอมเปรี้ยวอมหวานค่ะ เราชิมมาแล้วนะคะ เราก็จะมาให้ทุกคนดู ว่าปกติเราผ่าออกมาเราก็จะเห็นแอปเปิลมันจะเป็นสีขาวเนาะ ไม่ว่าจะเป็นสีเหลืองสีอะไรมันก็จะเป็นสีขาว แต่พันธุ์นี้เขาจะเป็นสีแดงจ้ะ เนื้อสีแดง น่ากิน แดงอมส้ม อร่อยค่ะ ใครที่ไม่ชอบหวานมาก ปกติเราจะกินยี่ห้อฟูจิเนาะ แต่อันนี้เราเห็นข้างนอกเขาจะเป็นอย่างนี้ก็เลยบอกฝรั่งว่า เธอซื้ออันนี้ไปให้ฉันชิมหน่อย พอเขาซื้อมา มันก็เป็นสีแดงแบบนี้ อร่อยไปอีกแบบค่ะ อันนี้ก็สำหรับคนที่ไม่ชอบหวานมาก ก็โอเคเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส้มของอิตาลีนะคะ แต่ส้มอันนี้มันจะเป็นลูกเล็กเนาะ ที่นี่เขาจะเรียกว่ามันดารินี มันก็จะเป็นส้มที่มาจากทางภาคใต้ เพราะฤดูหนาวเราจะได้ทานส้มที่อร่อยค่ะ ทุกอย่างเราก็จะเรียกว่าเป็นส้มนะคะ เพราะว่า เราได้มาสองชนิด อันนี้คือส้มที่แกะมารับประทานเหมือนทั่วๆไปอ่ะ บ้านเราก็จะเรียกว่าส้มเขียวหวานอะไรประมาณนี้ แต่มันคนละสายพันธุ์เนาะ เอาเป็นว่าให้เข้าใจแบบนั้นละกัน ส่วนอันนี้ที่เราได้มา มันก็จะเป็นส้มที่เอามาคั้นน้ำ ลูกเขาก็จะคล้ายๆส้มอะไรบ้านเรา ส้มที่เป็นสีเขียวๆอะค่ะ แต่ข้างในไม่ใช่นะคะ ข้างในก็จะเป็นส้มธรรมดาเหมือนกัน แต่เราเอามาคั้นน้ำอร่อยค่ะ ช่วงนี้อิตาลีฤดูหนาว เพราะฉะนั้นต้องหาวิตามินซีกินค่ะ ส่วนลูกนี้ เราไม่รู้ว่าภาษาไทยเรียกอะไรนะคะ ลูกเขาก็ไม่ใช่ลูกพรุนเนาะ เพราะว่าถ้าลูกพรุนก็จะตูดแหลม แต่นี่เขาจะเป็นกลมๆ เนื้อแน่น เราชอบ ที่นี่เขาจะเรียกว่าลูกซูซีนี่จ้ะ ซูซีนี่นะคะทุกคน อร่อยมากค่ะ หวาน อันนี้หวานแล้วก็กรอบนะคะ โอเคค่ะ เราก็ให้ดูผลไม้ที่เราไปจ่ายตลาดมาเมื่อเช้านี้นะคะ น่าทานไหมคะทุกคน ขอบคุณที่รับชมนะคะ